สวัสดีครับ ขออนุญาตส่งงานตู้ลูกค้านะครับผมตู้นี้จะเป็นตู้ควบคุมโซลินอยด์วาล์ว 4 โซนนะครับ ก็คืออันนี้จะใช้ คุมเกี่ยวกับปั๊มออโต้นะครับอาจจะเป็น เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาอาจจะเป็นพวก Pressure Switch หรือมีปั๊มออโต้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ตู้ใบนี้ก็คือสามารถใช้ได้นะครับ ก็คือ แยกอิสระ manual นะครับออโต้นะครับผม หน้าตู้นะครับเราสามารถนะครับบิด นะครับ selector switch ได้เลยนะครับผม ส่วนออโต้เราก็รอคำสั่งจาก timer นะครับ ก็เก็บ สายเข้ารางนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ก็ จุดต่อนะครับpower นะครับผมก็ input นะครับ LN เข้าตรงนี้ไฟบ้านนะครับผม ก็อันนี้เป็นเบเกอร์ main นะครับผมอันนี้ก็เป็น timer นะครับ20 โปรแกรมนะครับผม อันนี้เป็น relay control นะครับผม ใช้สำหรับ เป็น contact นะครับให้ solenoid valve นะครับผมอันนี้เป็นหม้อแปลงนะครับแปลงไฟ 220 เป็น 24 โวลต์นะครับผม การตั้งค่า timer นะครับการตั้งค่า timer อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งนะครับ อันนี้นะเวลาประมาณนะครับผม อันนี้ก็ ประมาณ 5 ทุ่มเศษๆนะครับ การตั้งนะครับผม การตั้งเวลานะครับผมก็กดรูปนาฬิกานะครับ กดรูปนาฬิกาค้างไว้นะครับผมก็คือ ถ้าเรากดโทษทีนะครับ ถ้าเรากดนะครับกด D นะครับ สังเกตข้างบนไหมครับจะเป็นการเลื่อนนะครับ วันนะครับผมจันทร์อังคารพุธศุกร์นะครับ วันนี้วัน พุธใช่ไหมครับตั้งวันพุธนะครับ ส่วน H นะครับ H บวกก็คือจะเป็น ชั่วโมงนะครับผม อาจจะเป็นชั่วโมงนะครับ จะเป็นชั่วโมงนะครับผมก็ตั้งไปนะครับ นี้ประมาณ 23 อันนี้ผมตั้งคร่าวๆนะครับ 23 นะครับ โอเค อันนี้ 35 อันนี้ผม ตั้งไว้ที่ 35 นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วน M ผมเหมือนกันครับ ก็กดแช่รูปนาฬิกาไว้นะครับ แล้วก็กด M บวกนะครับ ตัวนาทีนะครับ ก็จะ เปลี่ยนนะครับ ส่วนถ้าเรากดแช่ไว้นะครับ จะสังเกตเห็นตัว AM PM นะครับผม นะครับ ก็คือ จะขึ้นนะครับผม อันนี้ก็คือผมไม่ได้ตั้งเป็น AM PM ก็คือตั้งเป็น ควบคู่เลยนะครับผมก็คือ AM ทับ PM นะครับ ก็คือ จะเริ่มที่ 01 นะครับตี 1ประมาณนี้นะครับ ส่วนการตั้งโปรแกรมนะครับผม ให้กด P นะครับกด P สังเกตนะครับสังเกต on นะครับผม on 1นะครับก็คือโปรแกรมที่1นะครับอันนี้กด D ได้เลยเราไม่ต้องกดรูปนาฬิกานะครับกด D ได้เลยนะครับผมมันจะขึ้นนะครับ ให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการตั้ง ทุกวันนะครับหรือวันเว้นวันนะครับกดไปเรื่อยนะครับเห็นไหมครับมันก็จะนับถอยหลังให้เรานะครับ เราต้องการตั้งจันทร์อังคารพุธนะครับหรือ พฤหัสศุกร์เสาร์อะไรประมาณนี้นะครับหรือตั้งวันเว้นวันเห็นไหมครับก็ไปเรื่อยครับอันนี้ผม เห็นไหมครับอาจจะตั้งนะครับวันไหนวันหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ผมตั้งโอเค ผมตั้งทุกวันนะครับ ไม่เป็นไรครับ ต่อไปนะครับผมH ก็คือเราไม่ต้องกดเหมือนเดิมนะครับเราไม่ต้องกดนะครับก็คือนี้เราจะกดรูปนาฬิกาเฉพาะเราตั้งเวลานะครับต่อไปก็คือกด H นะครับกด H ก็คือจะเป็น ชั่วโมงนะครับเราต้องการเปิดนะครับเปิดที่เท่าไหร่เราก็กดไปเมื่อกี้23ใช่ไหมครับ23ใช่ไหมครับเราต้องการเปิดนะครับผมจะตั้งไปที่สัก30 8 39ก็ได้นะครับ กดแช่ก็ได้นะครับผม35 36 37 38ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับกด P อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือจะเป็น off แล้วนะครับ off เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือจะ ค้างคงสถานะไว้ตั้งแต่ที่ on นะครับว่าเราต้องการ on กี่วันนะครับ off ก็เหมือนกันครับมันก็จะคงค้างสถานะจาก on มานะครับ แล้วคราวนี้เราต้องการเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็คือผมก็คงค้างไว้นะครับก็คือถ้าเราไม่กดก็คือมันจะเด้งกลับมานะครับ ก็คือ โอเค อันนี้23ใช่ไหมครับ off อันนี้ผมตั้งไปที่23 off ที่39นะครับผม ถ้าเรากดไปปุ๊บ อีกทีนะครับมันก็จะเป็นโปรแกรมที่2นะครับ on นะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่เอานะครับผมตั้ง test แค่ โปรแกรมเดียวนะครับ ตั้ง test แค่โปรแกรมเดียวนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับโหมดนะครับอันนี้เป็น off อยู่ใช่ไหมครับเราต้องการให้มัน auto on นะครับ ให้เรากดอีกครั้งแต่อันนี้ก็คือมัน ครบเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวไปตั้งใหม่นะครับเป็นที่39 on ที่39ก็ได้ครับแล้วก็ off ที่40นะครับ ลองดูนะครับว่า มันจะทำงานไหมอันนี้ผมยกเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับ ยกเบรกเกอร์ขึ้นเห็นไหมครับ ก็คือ on แล้วนะครับ แต่ว่ารีเลย์ยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่า หน้าตู้เห็นไหมครับโซนที่1เรายังไม่ได้ auto นะครับเราบิดมา auto เห็นไหมครับ ก็คือเรา auto แล้วครับต่อไปก็คือ40นะครับ off ที่40นะครับผม เห็นไหมครับ ก็คือเราอย่าลืมตั้งนะครับ ถ้าเราไปตั้ง off นะครับ ถ้าเราไปตั้ง off ก็คือมันจะไม่สั่งทำงานนะครับ ก็คือให้ตั้งที่ auto ด้วยนะครับ แล้วก็มีคำว่า off พอครบเวลาปุ๊บมันก็จะเด้งจากคำว่า off ขึ้นมา on นะครับ auto ก็ยังคงสถานะไว้นะครับ เห็นไหมครับ auto ยังคงสถานะไว้นะครับ เดี๋ยวรอดูที่40นะครับ ว่าจะดับไหมนะครับ แล้วคำว่า on จะเปลี่ยนมา off ไหมนะครับ ก็หลักการทำงานนะครับของตัว timer ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็คือจะเด้งกลับมาที่ off นะครับ ทุกตัวนะครับทำเหมือนกันนะครับ ผมทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับทำเป็นตัวอย่างให้ดู ถ้าเกิดเราตั้งค่าผิดหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราต้องการ reset ก็คือให้กดนะครับ เอาอะไรกิ้มก็ได้ครับลงไปนะครับ กดแช่ไว้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือทุกอย่างมันก็จะ reset หมดนะครับเห็นไหมครับ โปรแกรมที่เราตั้งเมื่อกี้จะไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ เวลาก็จะเริ่มนับ00ใหม่แล้วก็มาตั้งใหม่นะครับ มาตั้งใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับปั๊มออโต้นะครับ อันนี้เป็นคมโซลินอยด์วาล์วนะครับผมเห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการ manual นะครับ ก็ไปเลยครับ อย่างที่บอกตอนแรกครับผมก็คืออิสระนะครับผม อิสระ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าสนใจนะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวลองโทรมาสอบถามดูได้ครับผม อันนี้ก็4โซนนะครับ4โซน เปิดโซลินอยด์วาล์วนะครับ อาจจะเป็นบ้านสวนที่มีปั๊มออโต้อยู่แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับผม สามารถใช้ได้ก็ โทษทีลืมบอกจุดต่อโซลินอยด์ครับผม จุดต่อโซลินอยด์นะครับผม จุดต่อโซลินอยด์ อันนี้ผมจะ2ช่องนี้ก็คือจะเป็น0โวลต์ใช่ไหมครับ กรณีที่เราจับคู่นะครับ แล้วก็ต่อที่ V1 นะครับ0โวลต์ก็คือเท่ากับ โซลินอยด์วาล์ว1ตัวนะครับ V2 นะครับ0โวลต์ก็เท่ากับ โซลินอยด์วาล์วตัวที่2นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือจับคู่ให้คู่มันนะครับ อันนี้เราก็สามารถดึงไปแค่เส้นเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ไป ต่อแยกที่ ปลายทางนะครับของโซลินอยด์วาล์วนะครับ ผมหรือจะเอาเราจะดึงไปก็ได้นะครับ ทั้ง2เส้นเลยก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม